มาสิครับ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 โอ้ชิบหายเกือบตายอ่านั่นไงครับ หลังคาจริงๆด้วยสอง airdrop โอ้โหกะเอาแชมป์แบบเอาเราต้องเจอครับไอ้พวกซุ่มหลังคาต้องโดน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 โดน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 ล่วงไปหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งสอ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 งมาครับมาครับหัวแตกไปเซจะมาหมัดจะมวยกับพี่ละจ๊ะโอ้โหคิดผิดแล้วน้องเอ๋ย ล่วงไปครับเอาปืนมาให้พี่ อ้าวมีคนยิงสวนอย่างนี้ก็ มาดวลกันสิมาหัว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 เรียบร้อยครับหัวหัว แถมปืนให้อีกหนึ่งกระบอก นะ เอ็ม สี่ มาแล้วครับ เอ็ม สี่ มาแล้ว เออเออเออมีคนมีคนอ่า มีคนมีคนแล้วก็ตายซะอยากขับรถเหรอห้าวอยากขับรถเหรอตรงนั้นก็มีคนอีกมีคนอีกครับมีคนอีก เราต้องใส่อย่างเดียวครับใส่อย่างเดียวครับใส่ให้ยับครับ ใส่ให้ยับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย นอนไปครับนอนไป อืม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  อู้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  อู้อู้อู้ทำไมมันเยอะอย่างนี้อู้ยิงกันนัวชิบหายเลย ยิงกันนัวชิบหายอู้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  ไม่มี scope แล้วโอ้โห red dot ซูมเหมือนไม่ซูมอ่ะโอ้โห มามามา เฮ้ยมาเด้มาเซ่มาเซ่ มาเซ่ มาเซ่เรียบร้อยโอ้ยมันเยอะไปหมดเลยเก็บเกาะหน่อยนะเก็บเกาะเก็บเลือดมา มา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 ยิงกับข้าพเจ้ามา อะไรอะไรอะไรเข้าหัวไปหนึ่งอู้ยรอบนี้เจ็บรอบนี้เจ็บรอบรอบนี้เจ็บอู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บเลือดเหลือเจ็ดสิบอู้เลือดเหลือหกสิบ พันลำก่อนแล้วกันครับมา ทีนี้ แกต้องตาย กับโผล่หัวโดนหัวไปหนึ่งดอกโดนหัวไปหนึ่งดอกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องวิ่งใส่นะครับวิ่งใส่วิ่งใส่ มาสิดวลกันหน่อย อุ้ยยิงยังเจ็บ โอ้โหดูเลือดสิเกือบตายห่าแล้วไง อืม เอาครับแล้วก็เก็บของโอ้โถใส่เกาะสี่นี่เอง โอ้โหก็ว่านะครับมันโคตรแข็งเลยนะครับ เอาละครับเราก็จะขับรถตามล่าเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่ใต้โดรนด้วยนะครับ ใต้โดรนด้วย อ้าวมีเงาแดงๆอยู่บนหลังคา ผมว่ามันต้องอยู่บนหลังคาแน่ๆนะครับ อืม หรือมันอยู่ใต้นี้นะครับไม่มีนะครับอันนี้คืออยู่บนหลังคาโรงงานชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวดูนะว่าวงจะบีบออกหรือยังไงนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ มันไม่ยิงเราเว้ย ไปครับเราต่อไปหา จุดยืนมายิงเดีย ไอ้พวกอยู่บนหลังคาใช่ พวกขี้เกียจเล่นนะครับ <laughs> เรียกว่าพวกขี้เกียจเล่น ไปด้านหน้าต่อนะครับ อ่ามีคนยิงอย่างนี้ก็เตรียมตัว กระเด็น ครับกระเด็นไปนะครับกระเด็นแล้วก็ตายไหมโอ้ไม่ไม่เมื่อกี้มันไม่ตายหรอวะ อ้าวข้างหน้ามีอีกแล้วโอ้โหนัวกันชิบหายแล้วกระเด็น <laughs> กระเด็นนะครับกระเด็น อ่ายังไงต่อยังไงต่อ เตรียมตัวกระเด็นอีกไหมกระเด็นอีกไหมกระเด็นอีกไหม มันยิงกันเยอะชิบหายเลย โอ้ยไม่โดนอีกแล้วครับ อืมเดี๋ยวยังไงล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 ง โดนยิงตูดนะครับโดนยิงตูดโดนยิงตูดตอนนี้ มาสินี่แน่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  เมื่อกี้เห็นมีเพียบเลยนะมีเพียบเลย ซ้ำกันก่อนเดี๋ยวโดนล้าซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนล้า ออกไปออกไปโอ้ยังไม่มี scope เลยเนี่ยเข้าหัวไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องหา scope สักอันนึงนะครับ มาแล้วครับยิงกันอีกแล้วยิงกันอีกแล้วนะครับ ยิงกันอีกแล้ว อืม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 วิ่งหนีไปไหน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  วิ่งหนีไปไหนเอานี่อีกครับไอ้นี่ครับแบบ โคตรต่อเนื่องครับ ไปไหนไปไหนโอ้โหหัวแตกแบบต่อเนื่องด้วยนะครับ ไม่มี scope นะครับเล่นมาจากครึ่งเกมแล้วตายไปครึ่ง map อ้าโคบสี่มาแล้วครับ อ้าวแอบยิงข้าพเจ้าเหรอ ตายซะ แบบนิ่มๆนะครับอันนี้เรียกว่าตายแบบนิ่มๆ อ่ามีพวกมาหาเรื่องเราอีกแล้วนะครับอ่ามีพวกมาหาเรื่องเราก็ต้อง เราก็ต้องเล่นงานนะครับเล่นงานแบบนิ่มๆนะครับรู้จักไหมเล่นงานแบบ นิ่มๆนะครับหัวแตกแบบนิ่มๆ หวานหมูจริงๆเลยครับ ไปครับเราต้อง ขับรถล่าต่อนะครับ รถล่าดีกว่านะครับ จะเร็วกว่า อันนี้ก็ฆ่าไปสิบหกนะครับ เหลือในแมตช์สิบสี่คนรวมตัวเราอะนะ ขี่รถชนเลยได้ปะเนี่ย ใจร้อนอ่ะ อ้าวนั่นไงครับ หลังคาจริงๆด้วยสอง airdrop โอ้โหกะเอาแชมป์แบบสบายๆเลยวะเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอกันนะครับ อ่าตอนนี้มีคนสวกกันอยู่ตรงนี้ครับสวกกันแล้วก็ต้องเข้าไปสวกด้วยนะครับ เข้าไปสวกหน่อยโอ้ยหลบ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 นะครับหนึ่งตัวสองตัว ดูนะครับดูมา เอาไปครับไปครับเอาศพแรกครับต้องกระเด็นครับน็อกไปครับน็อกไปครับเอาครับศพสองศพสามก็ต้องตามมาแล้วก็ต้อง กระเด็น นะครับกระเด็นเอาตรงนี้อีกตรงนี้อุ้ยคนยังเยอะแล้วก็ต้องกระเด็น แล้วอ้อมอ้อมครับแล้วก็กระเด็น แบบต่อเนื่องแล้วก็ กระเด็น <laughs> กระเด็นนะครับ โอ้โหหมดยังหมดหมดยังยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหมเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวติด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 ต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ เอาไปครับไปครับไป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 แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนกระเด็น โอ้โหเรียบร้อยนะครับตอนนี้โอ้โหชนแบบแหลกลานอะ ไป ไปยิงบนไอ้หลังคาดีกว่านะครับ นะครับซูมนี่ไงครับ airdrop สองกล่องแบบชัดๆโอ้โห อย่างนี้เราต้องซัดมันให้ร่วงนะครับนะเดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ มาตรงนี้นะครับ ส่องนะครับดูเห็นไหมโอ้โห airdrop เบิ้ลเริ่มโอ้โหเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้านะครับ วงอยู่กับมันด้วย น่ะเอาตรงนี้ก่อนนะครับเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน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 ไม่แตกว่ะ โอ้โหยิงไม่โดนหูถ้าโดนหัวนี่เจ็บเนี่ย เข้าทียี่สิบกว่าเองเลย เรียบร้อยครับเข้าหัวเม็ดสุดท้ายนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะดูไอ้พวกที่อยู่บนหลังคาโรงงานนะครับว่าโอ้ ไอ้นี่อะไรนี่อะไร หัวแตกร้อยเปอร์เซ็นต์อืมเท่ากับตอนนี้เหลือไอ้สองตัวบนหลังคานะครับมา เอาครับไอ้สองตัวบนหลังคาเดี๋ยวมาเจอกันหน่อยนะฮะ ดูนะครับคนอยู่ข้างล่างกับข้างบนนะครับใครจะได้รับชัยชนะ นะเอาถอยมาสิรถมา เราต้องขยับเข้าอีกนิดโอ้โหแล้ววงบีบเป็นใจชิบหายเลยอ่ะเออสิเอาวะ เอาหินก้อนนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอ้แต่มันก็เนินต่ำนะ เอ้าเฮ้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย เห็นแล้วอุ้ยมันขยับก่อนนะครับไม่งั้นหัวแตกแล้วนะ มี scope แปดไหมเนี่ยอยากใช้ scope แปดแล้วเกิน โอ้ได้แค่ scope สี่นะครับ เอาครับเราต้องเจอครับไอ้พวกซุ่มหลังคาต้องโดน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 โดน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 ล่วงไปหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งสอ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 งโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เป็นไงล่ะครับไอ้พวกชอบซุ่มบนหลังคานะครับแถม เอา airdrop มาด้วยนะครับมันต้องเจอแบบนี้นะครับไม่ต้องยิงใครนะครับรอเวลาตายอย่างเดียวนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ ยี่สิบหก kill นะครับ เหนือชั้นแล้ว โอเคนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ